รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้คือศูนย์รวมแห่งความหลากหลาย ผู้คนกว่า เจ็ดพัน ล้านคน แตกต่างทั้งเชื้อชาติ ภาษา วัฒนธรรม ไปจนถึงวิถีความเป็นอยู่ แต่ท่ามกลางความแตกต่างเหล่านั้น สิ่งหนึ่งซึ่งสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ผู้คนรวมกันเป็นก้อนกลุ่ม เกิดพลังแห่งศรัทธาได้ นั่นคือศาสนา ประเทศไทยเปิดกว้างเรื่องการนับถือศาสนา ไม่ว่าจะมีจุดกำเนิดมาจากคนละดินแดน คนละมุมโลกก็ตาม พุทธศาสนิกชน ชาวคริสต์ พี่น้องมุสลิม ผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู และผู้มีความเชื่อในลัทธิอื่นๆ สามารถดำรงชีวิตร่วมกันได้เป็นปกติ นั่นเพราะแต่ละศาสนาต่างมีคำสอนที่มุ่งให้ทุกคนก้าวเดินไปบนเส้นทางที่ดีงามและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ศาสนาอิสลามถือกำเนิดขึ้นมาราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว บนคาบสมุทรอาหรับ โดยมีนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตนำหลักคำสอนซึ่งเปรียบเสมือนพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ประทานแก่มวลมนุษย์มาเผยแผ่และเป็นผู้นำในการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ ก่อนจะขยายวงกว้างออกไปยังตะวันออกกลาง เอเชียใต้ ยุโรป อเมริกา และภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
الله أكبر الله أكبر.
และผู้ใดที่เขายำเกรงต่อเอกองค์อัลเลาะห์ พระองค์จะทรงบันดาลทางออกให้แก่เขาผู้นั้น คำสอนจากพระคัมภีร์อัลกุรอาน สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจสูงสุดของชาวอิสลาม ก็คือพระอัลเลาะห์ พระผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่เพียงพระองค์เดียวของมุสลิมทุกคน หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ไม่ได้เป็นเพียงหลักการทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักปฏิบัติของมุสลิมทุกคนต่อสังคม เป็นระเบียบวินัย ที่ครอบคลุมทุกก้าวย่างของชีวิต เมื่อผสานกับความศรัทธาอันแรงกล้าของพี่น้องมุสลิมแล้ว นับได้ว่าศาสนาอิสลามมีความเข้มแข็งในอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว
อิสลามคือเป็นภาษาอาหรับความหมายจะเป็นภาษาไทยก็ว่าสันตินะครับหลักความเชื่อในศาสนาอิสลามซึ่งมีอยู่หกประการด้วยกันนะครับ ข้อแรก ต้องเชื่อในพระผู้เป็นเจ้านั่นคืออัลลอฮ์อันที่สองเชื่อในศาสนทูตหรือว่าท่านศาสดา ศาสนานี้ก็คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต้องเชื่อในมาลาอิกัตหรือว่าเทวทูต เทวทูตของพระผู้เป็นเจ้าอันที่สี่เชื่อในวัน เกียรตินะครับในวันในวันสิ้นโลกนะครับอันที่ห้าเชื่อในกฎภาวะการที่เกิดขึ้นกับมนุษย์นะครับจริงๆแล้วอย่างเช่นเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นกฎภาวะการอันสุดท้ายก็คือเชื่อในคัมภีร์นะครับในคัมภีร์อัลกุรอานที่เราได้ฟังได้อ่านกันนะครับนั่นคือหลักความเชื่อในศาสนาอิสลามส่วนหลักปฏิบัติหรือว่าองค์ประกอบของศาสนาอิสลามนั้นมีอยู่ห้าประการด้วยกันนะครับทุกคนที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วจะต้องปฏิบัติห้าประการนี้นะครับ ผู้ที่เชื่อในศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิมองค์ประกอบหรือว่าหลักปฏิบัติของศาสนามีอยู่ห้าประการข้อที่หนึ่งมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระผู้เป็นเจ้านอกจากอัลลอฮ์ประการที่สองละหมาดห้าเวลา อันที่สามก็คือถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอันที่สี่จ่ายซะกาตหรือว่าบริจาคทานสุดท้ายอันที่ห้าก็คือทำฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่มักกะห์นะครับนั่นคือหลักการว่าคำสอนหลักปฏิบัติในศาสนาอิสลามนะครับ
Tak ada kena angan-angan banyak dengan masa yang akan datang. Perintah Allah Ta'ala
ศาสนาอิสลามในความหมายของชาวมุสลิมคือแนวทางในการดำเนินชีวิตที่มนุษย์จะปราศจากมันไม่ได้ เพราะเป็นระบอบการดำรงชีวิตที่พระผู้เป็นเจ้าประทานมาให้มวลมนุษย์ มีหลักปฏิบัติที่มุ่งให้เกิดความช่วยเหลือกันในสังคม คือการบริจาคซะกาต เป็นการบริจาคทรัพย์เพื่อขัดเกลาจิตใจของผู้บริจาคให้สะอาดบริสุทธิ์ ลดความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวให้มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นอกจากนั้นบทบัญญัติหรือคำสอนยังห้ามไปถึงรายละเอียดปลีกย่อยในการใช้ชีวิต เช่น การกินอาหาร การนอน หรือแม้แต่การแต่งกายของสตรี
ในคัมภีร์อธิบายถึงความเป็นหญิงเป็นชาย แล้วก็ ชายมุสลิมกับผู้หญิงมุสลิมก็แตกแตกต่างกันในเรื่องของวิถีปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการแต่งกาย เรื่องเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าหรือจารีตอื่นๆนะคะ ในแง่ของการปกปิดร่างกายเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในหลักการว่าให้ปกปิดทั้งชายและหญิง มันก็จะมีชั้นของมันเลเวลของมันนะคะ อย่างเช่นสวมใส่เสื้อผ้าเหลือใบหน้ากับฝ่ามือในกลุ่มผู้หญิง ในผู้ชายเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหนก็ให้ปกปิด เลยเข่าไป เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการแต่งกายของผู้หญิงมุสลิมว่ามันมีมิติอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องแน่นอนมิติทางสังคมเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็ในมิติทางเศรษฐกิจก็เกี่ยวพันมิติทางวัฒนธรรมก็เกี่ยวข้อง เพราะเราอาจจะเจอในพื้นที่มุสลิม ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เขาก็จะมีวิธีการปฏิบัติในเรื่องของการแต่งกายที่ไม่เอาเครื่องแต่งกายหรืออัตลักษณ์เครื่องแต่งกายที่คล้ายกับชาวมลายู
สำหรับหลักการการแต่งงานในศาสนาอิสลามการแต่งงานนั้นถือว่าเป็น เป็นซุนนะห์หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ท่านศาสดาได้สอนไว้ได้กำหนดไว้นะครับดังนั้นในศาสนาอิสลามได้ส่งเสริมนะครับให้มีการแต่งงานเพียงแต่ว่าการแต่งงานในอิสลามนั้นถือว่าเป็นการสร้างกรอบบทบัญญัติหรือว่ากติกาในการแต่งงานเท่านั้นเองสำหรับในเรื่องการแต่งงานมีข้อห้ามนะครับข้อห้ามที่จะแต่งงานอย่างเช่นผู้จะผู้ที่จะเป็นสามีภรรยานั้นต้องไม่ใช่เป็น พี่น้องกัน นะครับหรือว่าเป็นพ่อหรือว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นหลานนะครับไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นข้อห้ามในศาสนาอิสลามนอกเหนือจากนั้นสามารถที่จะแต่งงานกันได้นะครับ ในบทบัญญัติหรือว่าในคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอนุญาตให้ผู้ชายนะครับมุสลิมสามารถแต่งงาน กับภรรยาถึงสี่คนได้นะครับแต่ตรงนี้มีข้อแม้นะครับในบทบัญญัติได้กล่าวว่าหากเจ้ามีความสามารถที่จะแต่งงานได้ถึงสี่คนแต่ถ้าหากไม่มีความสามารถไม่ให้เกิดความยุติธรรมกับบรรดาภรรยานั้นให้แต่งงานหนึ่งคนเสียตรงนี้แสดงความชัดเจนว่าอิสลามเนี่ยต้องการความยุติธรรมนะครับ
ถึงจะมีรายละเอียดให้การใช้ชีวิตมากมาย แต่เมื่อปฏิบัติได้สมบูรณ์ตามแบบแผนของมุสลิม เขาจะถือว่า มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่แบ่งแยกว่าเป็นนักการศาสนา คนทั่วไป เศรษฐี พ่อค้า กรรมกร ชาวนา ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้า และได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ จากวันที่นบีมูฮัมหมัดได้เริ่มนำข้อบัญญัติทางศาสนามาเผยแผ่แก่มวลมนุษย์ เริ่มจากเมืองมักกะฮ์ บนคาบสมุทรอาหรับ ซึ่งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบัน ศาสนาอิสลามได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก ประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก จำนวนมากกว่า สองร้อย ล้านคน คือประเทศอินโดนีเซีย และจำนวนมุสลิมทั้งหมดบนโลกมีราว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน
มีข้อมูลที่ยืนยันว่านับแต่ชั้นสมัยกรุงสุโขทัยนั้นนะน่าจะมีชาวมุสลิมก็คือหลังจากที่ชาวอาหรับชาวเปอร์เซียชาวอินเดียเนี่ยเข้ารับอิสลามแล้ว ก็น่าจะมีชาวมุสลิมเนี่ยเดินทางเข้ามาค้าขายตามเส้นทางการค้าเดิมเพราะว่าศาสนาอิสลามเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยโดยอาศัยพ่อค้าเอาเฉพาะในกรุงศรีอยุธยาก่อนถ้าไปดูในคำให้การขุนหลวงฮาวัต หรือในคำให้การกรุงเก่านะก็จะบอกชัดเจนว่าในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะมีนิคมของชาวมาลายูตั้งอยู่บริเวณใดก็คือทางด้านทิศใต้ นะทิศตะวันตกเฉียงใต้นอกเกาะเมือง นอกเกาะเมืองในแผนที่ของเอ่อพวกชาวตะวันตกเนี่ยจะเขียนไว้เลยเป็นนิคมของมาเลสพวกมาเลและมากัสซาก็คือมักกะสัน มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง รัตนโกสินทร์นี่ต้องสืบเนื่องมาจากสมัยกรุงธนบุรีก่อน คนมาลายูพวกนี้มาจากไหนก็อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาที่กรุงแตก พอเวลาสร้างกรุงเทพมหานคร มีการขุดคลองเรียกว่าคลองรอบกรุง ตรงนั้นมีที่ตั้งของนิคมมาลายูอยู่ตรงบริเวณคลองบางลำพูถนนจักรพงศ์ ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของมัสยิดจักรพงศ์ถนนข้าวสารนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่คลองบางกอกใหญ่เรียกว่าคลองหลวง หรือบางหลวง ตรงนั้นก็คือเป็นที่ตั้งของมัสยิดต้นสน
จากประวัติศาสตร์แล้ว ชาวมุสลิมในเมืองไทยกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ โดยกลุ่มใหญ่ๆจะมารวมกันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เราจึงมักพบมัสยิดที่มีเสียงสวดของอิสลามอยู่เคียงคู่วัดพุทธกลางกรุงบ่อยๆ ชาวมุสลิมในชุมชนก็เคยทำงานเป็นช่างทองหลวง ทำเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันกับผู้นับถือศาสนาอื่นๆ เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันอย่างกลมกลืน ถือเป็นชาวสยามเหมือนกันมานับร้อยปี
งานเมาลิดงานเนี้ยมันเป็นงานประเพณี นะไม่ใช่งานโดยหลักคำสอนของศาสนาที่ที่กำหนดเหมือนกับเรื่องละหมาดเรื่องอะไรไม่ไม่เหมือนกันแต่มันเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่ขัดด้วยหลักศาสนา คือเป็นการถือเอาวัน ถือกำเนิดของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านถือกำเนิดเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะความประเสริฐของท่าน คำว่าเมาลิดเนี่ยมันแปลว่าที่เกิดก็ได้แปลว่าเวลาเกิดก็ได้ ทีนี้งานวันเกิดเนี่ยมาร้องเพลงหรือว่ามีมหรสพไม่ใช่ไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่อนุญาต ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านประวัติ อัตชีวประวัติของท่านแต่เป็นการอ่านแบบบทกวีภาษาอาหรับแล้วก็มีการบรรยายศาสนธรรมมีการเลี้ยงอาหารมีการขอพรมีการรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าในบ้านเราก็จะมีลักษณะ อย่างหนึ่งนะ แม้แต่กระทั่ง ระหว่างภูมิภาคนี่ก็ไม่เหมือนกันก็คือสะดวกอย่างไรก็ทำกันไปในกลุ่มประเทศอาหรับก็จะมีรูปแบบการทำอีกอย่างหนึ่ง นะจัดกันมาหลายครั้ง นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้านะครับพระองค์เคยเสด็จไปเป็นองค์ประธานเองต่อมาก็มีการให้ผู้แทนพระองค์เสด็จไปบ้างเช่นสมเด็จพระเทพก็เคยเสด็จนะองค์สมก็เคยเสด็จ แล้วก็ที่แน่ก็คือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในเวลานั้นก็คือรัชกาลที่สิบณเวลานี้ เสด็จมากที่สุดมากครั้งที่สุดและช่วงหลังเนี่ยพระองค์เสด็จเป็นองค์ประธานต่อเนื่องเลยไม่เคยขาด นะเพราะฉะนั้นงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเนี่ย อันนี้อาจจะมองว่าเป็นงานหลวงนะเกี่ยวกับสถาบัน ก็ถือได้ว่าเป็นงานเมาลิด ที่เป็นลักษณะเฉพาะของประเทศไทย
ชุมชนมุสลิมที่ใหญ่และมีบทบาทมากที่สุดในประเทศคือที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ในอดีตพื้นที่นี้เคยเป็นดินแดนแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธมาก่อน ก่อนจะได้รับแนวคิดทางศาสนาอิสลามในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ เมื่อผู้ปกครองพื้นที่แถบนั้นหันไปนับถือพระอัลเลาะห์จึงเรียกชื่อเมืองเสียใหม่ว่า ปัตตานีดารุสลามแปลว่าปัตตานีนครแห่งสันติภาพและนำรูปแบบการปกครองของอิสลามมาใช้ในการปกครองบ้านเมือง
ถ้าจะย้อนไปถึงสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัตตานีเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เจ้าเมืองเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็ ชนจีนคนจะมีคนจีนเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อย ยุคนั้นเนี่ย ปัตตานีจะขึ้นอยู่กับเมืองสงขลา ทางเจ้าเมืองสงขลาเนี่ยก็จะส่งคนซึ่งเป็นเป็นต้นตระกูลผมเนี่ยบรรพบุรุษผมเนี่ยจากเมืองสงขลาให้มาเป็นคนดูแลผลประโยชน์ของคนจีนในเมืองปัตตานี แล้วก็ตอนที่มาอยู่เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ในหมู่ระหว่างคนจีนกับคน มุสลิม เนื่องจากว่าทั้งคนจีนและคนมุสลิมซึ่งเป็นเจ้าเมืองเนี่ยต่างก็ขึ้นกับเมืองสงขลาด้วยกันทั้งคู่ ก็คือพูดง่ายก็คือมีเจ้านายคนเดียวกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการปฏิสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหน้าที่ราชการหรือเรื่องการทำมาค้าขาย ก็จะมีความอยู่กันแบบเป็นเพื่อนฝูงเป็นพี่เป็นน้อง
ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มณฑลปัตตานีคือหัวเมืองปักใต้ในการปกครองของราชอาณาจักรสยาม พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้อิสระชาวปัตตานีในการนับถือศาสนา อีกทั้งหลายพระองค์ยังเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนหัวเมืองปักใต้อย่างสม่ำเสมอ นับตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เป็นยุคสมัยที่มีเรือกลไฟเป็นพระราชพาหนะแล้ว พระองค์จึงเสด็จพระราชดำเนินไปประพาสหัวเมืองปักใต้ถึงสองครั้ง ครั้งแรกถึงเมืองสงขลา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ได้เสด็จจนถึงเมืองปัตตานี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสแหลมมาลายูในต่างเส้นทางและต่างวาระ รวมทั้งสิ้นเจ็ดครั้งด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีกับบรรดาหัวเมืองประเทศราช ทั้งยังทรงมีพระราชนิพนธ์ในการเสด็จประพาสเป็นพระราชหัตถเลขาจำนวนหลายฉบับ นับเป็นเอกสารที่มีคุณค่ายิ่ง ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ การคมนาคม และอื่นๆ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลปัตตานีถึงสองครั้ง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนในเมืองปัตตานี ยะลา สายบุรี และนราธิวาส ได้ทอดพระเนตรกิจการด้านการศึกษา ศาสนา รวมทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น และวิถีความเป็นอยู่ของราษฎร ส่วนครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้เสด็จไปยังปัตตานีอีกครั้ง เพื่อทอดพระเนตรปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
ในขณะนี้ ขบวนเสด็จก็มาถึงเขตจังหวัดปัตตานี ชาวปัตตานีได้เตรียมการรับเสด็จครั้งนี้ด้วยความปลาบปลื้ม
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมพื้นที่ชายแดนภาคใต้บ่อยครั้ง และทรงพยายามแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของพสกนิกร มีโครงการพัฒนาและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ที่ช่วยพลิกฟื้นความเป็นอยู่และความสามัคคีของผู้คนให้ดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงห่วงใยพสกนิกร โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอันห่างไกลได้พระราชทานโครงการพัฒนาหลายๆโครงการเช่น โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากถึง สามสิบเจ็ด โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ อำเภอ ในจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม น้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ทรงฉายออกมาเป็นที่ประจักษ์ต่อราษฎรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
ในชุมชนมุสลิมเนี่ยจะมีคนอยู่สองกลุ่มเรื่องโควิดเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งก็มีความตระหนักถึงอันตราย นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ รู้ถึงอันตรายเนี่ยก็พยายามป้องกัน กับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นชาวบ้านซึ่งไม่ค่อยรู้ถึงอันตรายในความเป็นจริงก็คือคนที่ไม่ค่อย รู้อันตรายเนี่ยมักจะเป็นคนที่เคร่งศาสนาอยู่ด้วย หลักศาสนาของอิสลามเนี่ยสอนให้เราจะต้องละหมาดวันละห้าครั้ง และเวลาละหมาดเนี่ยศาสนาก็ส่งเสริมให้มารวมตัวกันที่มัสยิด ทีนี้เนี่ยท่านจุฬาราชมนตรีท่านก็ตระหนักถึงอันตรายมีการประกาศจากรัฐบาลถึงถึงมาตรการต่างๆเนี่ยทางจุฬาราชมนตรีได้ออกประกาศ ออกมานะครับ โดยขอให้งดการละหมาดร่วมกันเนี่ยเป็นการชั่วคราวก่อน แน่นอนก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้หรือ เพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานถุงพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานและขาดรายได้เลี้ยงชีพ พร้อมทั้งมีกิจกรรมฟาร์มตัวอย่าง เพื่อเพิ่มพูนความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับนำไปผลิตอาหารที่ปลอดภัย ให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชน อย่างถาวรและยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารเพื่อพี่น้องมุสลิม ในหมู่บ้านที่ถูกล็อกดาวน์ ซึ่งอยู่ในระหว่างเดือนรอมฎอน หรือการถือศีลอดอีกด้วย
หลักคำสอนของศาสนาเนี่ยสอนให้เราต้องอดทนและอดกลั้น และก็ทำอะไรก็ได้ในขอบเขตความสามารถที่ทำให้เราเป็นคนที่ยังมีประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยในช่วง ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับในตอนที่มีการติดเชื้อหนักๆเนี่ยคืองดมาละหมาดเลย ก็ละหมาดอยู่ที่บ้านเท่านั้นไม่มีการมาละหมาดที่มัสยิดมันละหมาดที่มัสยิดเนี่ยมีการมาหลังจากที่มีการผ่อนคลายปลดล็อกไปแล้วเฟสหนึ่งเฟสสองอะไรอย่างนี้ถึงจะมีการละหมาดที่มัสยิดนะครับ
สลามัตฮารีรายา อิดิลฟิตริ ผิดกายขออภัย ผิดใจขอมาอัฟ และแล้ววันสำคัญของพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็มาถึง วันรายออิดิลฟิตริ หรือวันฮารีรายอ เป็นวันออกจากเทศกาลถือศีลอด โดยพี่น้องชาวไทยมุสลิม ต่างตื่นเช้าออกมาละหมาดโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนจะไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน เพื่ออภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา เฉลิมฉลองหลังสิ้นสุดเดือนแห่งการถือศีลอด หรือเดือนรอมฎอน เป็นวันงานรื่นเริงที่ทุกคนมีความสุข พร้อมกับสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลงแท้จริง การกระทำต่างๆนั้นอยู่ที่การตั้งเจตนา และทุกๆคนจะได้รับผลตามที่เขาเจตนา เป็นแนวคิดที่พี่น้องมุสลิมเชื่อฟังและศรัทธา หากมุ่งมั่นปฏิบัติตนตามระบอบการดำเนินชีวิตวิถีอิสลาม ที่ผ่านการคิดและกำหนดมาไว้แล้ว ทั้งเรื่องที่ยิ่งใหญ่เรื่อยไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆก็เสมือนหนึ่งมีเกราะคุ้มภัยให้แก่ตัวเองส่งผลให้สังคมรวมกันเป็นหนึ่ง สงบ งดงาม และมีความสุขอันเท่าเทียม ดังเช่นความหมายของมุสลิม ที่หมายถึงผู้แสวงหาสันติ ที่นอบน้อมต่อประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า